เอาล่ะ เปิดคู่มือการใช้งานใบหน้าของคุณไปที่หน้าเจ็ดไม่เป็นไร แค่ดูเฉยๆก็ได้ ใบหน้าของเราเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีหน้าที่ในการสื่อสารมากกว่าส่วนอื่นๆ ลองสังเกตตัวคุณก็ได้ มีกล้ามเนื้อสี่ส่วนบนใบหน้าที่ทำหน้าที่สำคัญ ซึ่งก็คือการเคี้ยว และกล้ามเนื้อมากกว่า ยี่สิบ มัด ที่ทำหน้าที่สำคัญในการแสดงอารมณ์ กล้ามเนื้อส่วนใหญ่ถูกควบคุมโดยเส้นประสาทเส้นเดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเรา เส้นประสาทใบหน้าเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ส่วนในกะโหลกศีรษะที่เรียกว่าเส้นประสาทสมอง มันส่งกระแสประสาทไปยังกล้ามเนื้อต่าง ๆ ในศีรษะและส่วนที่เหลือของร่างกาย เส้นประสาทใบหน้า ชื่อของมันก็บอกได้ว่า มันทำให้กล้ามเนื้อของใบหน้าทำงานได้อย่างเป็นปกติ ถ้ามันได้รับความเสียหาย คุณอาจพบว่าส่วนนั้นของใบหน้าทำงานผิดปกติได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณยิ้ม ริมฝีปากของคุณจะยกสูงขึ้นเพียงครึ่งเดียว ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งจะตกลง แม้ว่ากล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เคี้ยวอาหารจะถูกควบคุมโดยเส้นประสาทอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นประสาทที่มีสามเส้น แต่มันก็จะส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อทั้งสี่ที่ช่วยให้คุณบดเคี้ยวอาหารได้ และยังควบคุมการแสดงอารมณ์บนใบหน้าของคุณด้วย ถ้ามีสิ่งผิดปกติกับเส้นประสาทไทรเจมินอล คุณอาจรู้สึกเหมือนว่าคุณเพิ่งไปหาหมอฟันมา ผิวหนังของคุณจะชา และคุณจะไม่สามารถเคี้ยวได้เหมือนเวลาปกติ สำหรับกล้ามเนื้อนั้นคุณอาจคิดว่ามันอยู่ในกรามของคุณเท่านั้น แต่นั่นไม่จริงเลย ถ้าตอนนี้คุณขบฟันแน่นและกดนิ้วไปที่ขมับ นั่นแหละทำต่อไป คุณจะรู้สึกว่าผิวของคุณเคลื่อนไหว นั่นคือกล้ามเนื้อขมับ มันทอดตัวยาวไปด้านข้างของศีรษะ จนเกือบไปถึงด้านหลัง ซึ่งตามปกติแล้วการเคี้ยวจะเริ่มต้นไปไกลกว่าแนวกรามมาก กล้ามเนื้ออีกส่วนที่ทำงานสัมพันธ์กับขมับนั้นเป็นกล้ามเนื้อที่เล็กที่สุดในร่างกายมนุษย์ นั่นก็คือกล้ามเนื้อกระดูกโกลน มันมีความยาวน้อยกว่าครึ่งนิ้ว และมีหน้าที่รองรับกระดูกโกลน ซึ่งเป็นกระดูกเล็กๆในหูชั้นกลาง ที่ช่วยให้เราเปลี่ยนการสั่นสะเทือนเป็นเสียงได้ กล้ามเนื้อที่สำคัญอันดับสองคือกล้ามเนื้อกราม มันทำหน้าที่ยกขากรรไกรล่างขึ้น และช่วยให้การกัดของคุณมีพลังมากขึ้นในการบดเคี้ยวอาหาร ซึ่งมีเพียงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้นที่มีกล้ามเนื้อที่กราม และสัตว์กินพืชนั้นบดเคี้ยวได้ดีที่สุด คุณจะรู้สึกได้ว่ามันกำลังทำงาน ถ้าคุณแตะที่ส่วนหลังของแนวกรามเวลาขบฟัน มันจะแข็งเกร็งมาก จนดันนิ้วกลับได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ยังมีกล้ามเนื้ออีกสองส่วนที่ฉันออกเสียงไม่ค่อยถนัดนัก เพราะงั้นเรามาดูภาพแทนก็แล้วกัน ซึ่งแตกต่างจากสองส่วนก่อนหน้านี้ ตรงที่คุณจะแตะมันได้ด้วยนิ้วของคุณค่อนข้างยากหน่อย แต่ความสามารถในการเคลื่อนกรามไปในทิศทางอื่นๆ นอกเหนือจากการขยับขึ้นลง ก็ต้องขอบคุณกล้ามเนื้อส่วนนี้นี่แหละ มันช่วยให้คุณบดอาหารเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนที่เครื่องสีกระเทาะเปลือกเมล็ดพืชออก ส่วนกล้ามเนื้ออื่นๆทั้งหมดทำงานเกี่ยวกับการแสดงอารมณ์ แต่อาจมีหน้าที่อื่นด้วย ตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อตาขยับเปลือกตาและทำให้คุณกระพริบตาได้ อีกทั้งยังทำให้ดวงตาชุ่มชื่นอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นกล้ามเนื้อที่เร็วที่สุดในร่างกายของคุณ การกระพริบตาหนึ่งครั้งใช้เวลาเพียงชั่วพริบตาหรือเพียงหนึ่งในสามของวินาที นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ส่วนใหญ่คุณมักไม่ทันสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวนี้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้คุณกำลังคิดเรื่องนี้อยู่แน่นอน คุณกำลังพยายามควบคุมการกระพริบอยู่ใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าการทำแบบนี้ยิ่งทำให้คุณกระพริบตาบ่อยกว่าปกติซะอีก กล้ามเนื้อจมูกและกล้ามเนื้อริมฝีปากช่วยให้คุณสามารถเคลื่อนจมูกไปในทิศทางที่ต้องการได้ มันมีขนาดเล็กและแบ่งออกเป็นกล้ามเนื้อส่วนบนและส่วนล่าง กล้ามเนื้อส่วนบนทำหน้าที่ยกข้างจมูกและริมฝีปากบนขึ้น ทำให้คุณสามารถคำรามและปกป้องฟันของคุณได้เล็กน้อยเมื่อเกิดอันตราย ส่วนกล้ามเนื้อส่วนล่างช่วยให้คุณเลื่อนจมูกลงได้ ซึ่งส่วนใหญ่มีความสำคัญสำหรับสัตว์ เนื่องจากจมูกของเราไม่ได้มีความรู้สึกไวเท่ากับสุนัขหรือแมว แต่คุณสามารถดึงจมูกของคุณลงมาเพื่อเกามันได้ ต่อจากนั้นจะมีกล้ามเนื้อสามมัดตรงใต้คิ้วที่ให้คุณทำหน้าบึ้งแล้วก็ขมวดคิ้วได้เพื่อแสดงออกว่าคุณกำลังเอาจริงเอาจังแค่ไหน ยิ่งร่องรอยที่อยู่เหนือดั้งจมูกของคุณลึกเท่าไหร่ ก็แปลว่าสถานการณ์ยิ่งเคร่งเครียดมากขึ้นเท่านั้น คุณสามารถเลิกคิ้วได้ด้วยความประหลาดใจจากการทำงานของกล้ามเนื้อคนละมัด มันอยู่เหนือคิ้วของคุณเล็กน้อยและทำให้เราเข้าใจได้ว่านี่คืออารมณ์ที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณสามารถเลิกคิ้วได้ทีละคิ้ว คุณค่อนข้างแปลกเลยทีเดียว เพราะโดยสถิติแล้วมีแค่เพียงผู้คน ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถทำได้ และมีคนจำนวนน้อยกว่านั้นที่สามารถยักคิ้วซ้ายและขวาทีละข้างได้ ถ้าคุณยกมันขึ้นสูงเกินไป กล้ามเนื้อหูจะเข้ามาประสานงานร่วมด้วย และทำให้หูของคุณขยับไปข้างหลังเล็กน้อย แต่ถ้าคุณควบคุมได้ดี คุณจะสามารถกระดิกหูได้อีกต่างหาก และบางคนยังสามารถกระดิกหูทีละข้างได้ด้วย เคยลองทำแล้วใช่ไหม ถ้าคุณรู้สึกว่า หนังศีรษะเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกัน นั่นเป็นวิธีการทำงานของมัน เช่นเดียวกันกับกล้ามเนื้ออื่นๆ กล้ามเนื้อหูจะติดอยู่กับส่วนอื่นๆ และยืดตัวออกเมื่อเคลื่อนไหว นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมแม้แต่คิ้วของคุณก็ยังกระดิกไปพร้อมกับหูของคุณ กล้ามเนื้อสองคู่อยู่ในปากของคุณ ส่วนอีกมัดอยู่บริเวณกลางปาก และอีกอันอยู่ที่มุมปาก มันทำหน้าที่ดึงริมฝีปากของคุณขึ้นจนสุด ทำให้คุณยิ้มได้ และบางครั้งมันก็ทำแบบนั้นโดยไม่ได้ขออนุญาตคุณก่อน เหมือนตอนเห็นลูกหมาน่ารัก แต่ก็อดยิ้มให้มันไม่ได้ใช่ไหม กล้ามเนื้อที่ช่วยให้คุณขมวดคิ้วอย่างดูถูกเหยียดหยามและดึงมุมปากของคุณลงนั้นเรียกว่ากล้ามเนื้อรอบปาก และเป็นชื่อที่ฟังแล้วก็รู้เลย ว่าถ้าคุณอยากหุบริมฝีปาก คุณต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆอีกครั้ง ในที่สุดก็มีกล้ามเนื้อคู่ที่เรียกว่าเมนทาลิส ซึ่งคุณใช้ดึงริมฝีปากล่างให้แยกจากกัน แบบนี้ เคยกัดแก้มตัวเองไหม นั่นเป็นเพราะกล้ามเนื้อผนังแก้มปกป้องคุณจากฟันได้ไม่ดีพอ กล้ามเนื้อเหล่านี้ทำหน้าที่ร่วมกับกล้ามเนื้อที่กราม และทำหน้าที่ในการเคี้ยวโดยที่ไม่ต้องกัดตัวเอง รวมถึงการสูดลมเข้าปากด้วย ตอนนี้คุณอาจบอกว่าลิ้นก็เป็นกล้ามเนื้อเช่นกัน ซึ่งก็ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะลิ้นประกอบด้วยกล้ามเนื้อแปดส่วนที่ประสานเข้าด้วยกัน และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของมันคือ มันไม่เคยเหนื่อยเลยในชีวิตของคุณ เว้นแต่ว่าคุณจะเป็นนักเล่นทรัมเป็ตเหมือนฉัน คุณกระตุ้นส่วนต่างๆของลิ้นอยู่เสมอ และมันก็ไม่มีเวลาให้เหนื่อย แต่เมื่อคุณนึกถึงเรื่องนี้ คุณจะไม่สังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง นั่นคือลิ้นของคุณไม่มีตำแหน่งที่ผ่อนคลายในปากของคุณ เพราะมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา และเมื่อหยุดเคลื่อนไหว คุณก็อาจกดมันไปที่เพดานปากของคุณแทน เลิกกระดกลิ้นแล้วไปต่อกันเลย ตอนนี้กล้ามเนื้อจะไม่สามารถทำงานได้ถ้าไม่มีการสูบฉีดเลือด และใบหน้าของคุณก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกัน หลอดเลือดทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ช่วยให้ใบหน้าของคุณมีสารอาหารที่จำเป็น เพื่อให้ดูมีสุขภาพดี เมื่อการไหลเวียนของเลือดไม่เป็นปกติ ใบหน้าของคุณจะซีดเป็นบริเวณแรก ซึ่งเป็นสัญญาณบอกคนรอบข้างว่าคุณรู้สึกไม่สบาย และในทางกลับกัน แก้มที่อมชมพูก็ถือเป็นสัญญาณของสุขภาพที่ดี แต่ยังมีอีกหนึ่งปฏิกิริยาทางใบหน้าอย่างหนึ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นก็คือ อาการหน้าแดง เนื่องจากไม่มีสัตว์ชนิดใดที่สามารถหน้าแดงได้ และวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าเพราะเหตุใดเราจึงหน้าแดงได้ เมื่อเราเครียดหรือเขินอาย เลือดจะไหลเข้าไปในเส้นเลือดที่แก้มและเส้นเลือดฝอย ทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นมีสีแดง ผู้คนเชื่อกันว่าเป็นเรื่องทางสังคมล้วนๆ เพื่อเป็นการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณรู้สึกสำนึกผิดจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เท่านั้นที่มีนั่นก็คือคาง สัตว์อื่นๆทั้งหมดมีขากรรไกรล่างที่หันไปทางคอ ในขณะที่มนุษย์มีกระดูกยื่นออกมาอย่างชัดเจน ส่วนจุดประสงค์ของการมีคางนี้เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัด และสุดท้ายหน้าต่างของหัวใจ ดวงตาของคุณไงล่ะ ตาของคุณสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าส่วนอื่นๆในร่างกาย ยกเว้นเปลือกตา แต่ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมคุณไม่สามารถมองไปสองทิศทางที่ต่างกันได้ นั่นเป็นเพราะสมองของคุณไม่อนุญาต เนื่องจากสมองมีการพัฒนาประสาทเพื่อให้ตาขยับได้ในลักษณะที่ช่วยให้คุณจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเอง และจริงๆแล้วคุณก็สามารถขยับตาได้ในสองทิศทางในเวลาเดียวกัน ลองดูสิ ยื่นแขนออกไปข้างหน้าแล้วยกนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้ว จ้องมันไว้และอย่าละสายตา ตอนนี้ค่อยๆนำนิ้วเข้าใกล้ใบหน้าจนสุด แต่แตะที่ปลายจมูก ถ้าคุณมองตามนิ้วด้วยตาของคุณ ตอนนี้มันจะเหล่ได้โดยมองไปในทิศทางที่ต่างกัน นี่ไง ความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์